ครับสวัสดีครับสวัสดีเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้เป็น คลิปที่สองต่อจากเมื่อเช้าเมื่อเช้าเราอยู่ที่ บ้านชุมพลตำบลขอใต้อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ทีนี้เรามาส่งงานงานที่สองขยายปากจากเจ็ดสิบเป็นเก้าสิบห้าครับ รถคันนี้เป็น DC เจ็ดสิบ เป็นของอ๊อฟบ้านโคกไชยวาน ตำบลทุ่งแก อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับ งวดที่แล้วน้องอ๊อฟทำกับเราก็ทำเป็นชุดเกี่ยวข้อง ชุดประหยัดครับทีนี้ น้องอ๊อฟสนใจก็ให้เรามา นำปากไปขยายเป็นเก้าสิบห้า ปีนี้พร้อมที่จะลงนาปีแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งคันครับ เริ่มนะครับท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตน์ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนคร เรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับว่า อยากได้แบบไหน เดี๋ยวเรามารอชม ขั้นตอนการเทสระบบอีกครั้งนึงครับผม